ผัก เก้า ชนิดไม่ควรกินดิบผมเพราะว่าผัก เก้า ชนิดนี้มันมีสารพิษที่ อยู่ในผักนะครับผมถ้าเรากินในจำนวนที่มากหรือว่าสะสมในร่างกายของเราเยอะก็จะก่อให้เกิดสารพิษครับเพราะว่าตอนที่เรากินตอนนี้เรานะครับยังร่างกายแข็งแรงครับแต่เมื่ออายุเยอะหรือว่าภูมิต้านทานของเราลดน้อยลงครับพวกเจ้าสารพิษนี่แหละจะทำให้เราก่อเกิดโรคได้ครับ หนึ่งกะหล่ำปีครับผม กะหล่ำปีมีวิตามินซีสูงครับกินแล้วมีประโยชน์แต่ต้องปรุงให้สุกก่อนรับประทานหากกินกะหล่ำปีดิบในปริมาณมากครับสารออกซาเลตครับในกะหล่ำปีจะไปจับแคลเซียมที่กรวยไตของเราจนกลายเป็นสารแคลเซียมออกซาเลตครับซึ่งหากมีสารตัวนี้ที่กรวยไตมากๆครับก็จะเสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตได้อีกทั้งนะครับในกะหล่ำปีดิบยังมีน้ำตาลชนิดหนึ่งซึ่งคนที่มีปัญหาในระบบการย่อยอาหารอาจย่อยน้ำตาลชนิดนี้ไม่ได้ครับและอาจนำไปสู่อาการท้องอืดแน่นท้องครับแต่หากนำกะหล่ำปี ไปปรุงสุกครับน้ำตาลที่ก็จะเปลี่ยน เป็นโมเลกุลเป็นสารที่ย่อยได้ง่ายครับไร้ปัญหาท้องอืดแน่นอนนอกจากในกะหล่ำปีครับยังมีสารอีกตัวหนึ่งคือสารกอยโตเจนครับเป็นสารที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ครับทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติ จึงทำให้เกิดคอหอยพอกได้ครับแต่เจ้าสารนี่ครับกอยโตเจนครับจะสลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อโดนความร้อนครับฉะนั้นครับเราควรบริโภคกะหล่ำปีแบบสุกๆจะดีกว่าครับแต่ เพื่อนๆก็หลายคนครับที่กินดิบคู่กับไส้กรอกกินคู่กับส้มตำหรือพวกลาบน้ำตกครับอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆครับลดการบริโภคให้น้อยลงแล้วก็หันมาปรุงสุกเพื่อสุขภาพของเราดีกว่าครับผม สอง ดอกกะหล่ำปีครับ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งครับที่ต้องระวังครับหากกินดิบๆเพราะว่าดอกกะหล่ำปีก็มีน้ำตาลชนิดเดียวกันกับกะหล่ำปีครับมีสารกอยโตเจนครับสารที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติจนอาจก่อให้เกิดโรคคอหอยพอกได้ครับแต่เจ้ากอยโตเจนครับเมื่อโดนความร้อนครับมันก็จะสลายไปก็คือการเราจะต้องนำมาผัดมาต้มมานึ่งก็คือผ่านความร้อนครับก็จะทำให้เจ้าสารกอยโตเจนครับสลายไปครับผม สามครับบรอกโคลีครับผมที่มีประโยชน์มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่ดูแลสุขภาพของเราครับผม ตระกูลเดียวกับกะหล่ำปีครับแล้วก็ดอกกะหล่ำปีครับบรอกโคลีมีน้ำตาลที่ควรต้องถูกย่อยด้วยความร้อนก่อนจึงจะไม่ก่อให้เกิดอาการท้องอืดและในบรอกโคลีดิบครับยังมีฮอร์โมนบางชนิดที่เป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยงโรคไทรอยด์ครับแต่เจ้าฮอร์โมนที่ว่าจะถูกสลายไปเมื่อโดนความร้อนครับดังนั้นครับบรอกโคลีครับจึงจัดเป็นผักอีกชนิดหนึ่งครับห้ามควรทานดิบก็จะเกิดโทษกับเราครับเมื่อก่อนผมก็ยังไม่ได้ศึกษาผมก็เอาไปปั่นน้ำผักผลไม้สดๆไปเลยครับผมแต่เมื่อพอรู้ว่ามีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็พยายามก็คือไม่ได้ปั่นนะครับก็เอามาปรุงสุกเสียก่อนครับผม สี่ถั่วฝักยาวครับก็เป็นผักเครื่องเคียงในกินคู่กับส้มตำลาบน้ำตกแล้วก็เป็นเมนูกินคู่กับอาหารหลากหลายครับรู้ไหมครับว่าในถั่วฝักยาวครับมีสารอะไรครับผมในถั่วฝักยาวนะครับผมก็จะมีสารไกลโคโปรตีนและเลซินค่อนข้างสูงครับซึ่งสารเหล่านี้ครับมีส่วนทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสียได้ในเวลาสามชั่วโมงหลังจากที่รับประทานครับแล้วก็มีการฉีดยาฆ่าแมลงที่เยอะมากครับถั่วฝักยาวครับจึงนะครับต้องนำมาเขาเรียกล้างให้สะอาดแล้วก็มาความร้อนซะ จะดีที่สุดครับผม ห้าถั่วงอกครับก็เป็นผักยอดฮิตอีกผักหนึ่งครับผม ถั่วงอกครับมักมีสารโซเดียมซัลไฟด์ครับซึ่งเป็นสารฟอกขาวครับที่พ่อค้าแม่ค้าครับมักจะนำมาฟอกสีให้ถั่วงอกมีสีขาวน่ารับประทานอีกทั้งยังเป็นสารที่รักษาความสดของถั่วงอกครับให้เก็บไว้ขายได้นานทำให้เกิดอาการนะครับแพ้สารชนิดนี้หรือว่ากินถั่วงอกดิบๆในปริมาณมากครับก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้หายใจขัดความดันโลหิตต่ำรวมถึงปวดท้องได้ครับก็แนะนำให้นำถั่วงอกไปปรุงสุก จะทำลายสารฟอกขาวได้ครับผม หกหน่อไม้ครับผม ก็เป็นอาหารที่เมนูฮอตฮิตเหมือนกันครับผม ในหน่อไม้นะครับจะมีสาร ไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์ครับซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์อันมีพิษต่อร่างกายครับและหากเราได้รับสารตัวนี้ในปริมาณมากจะเข้าไปจับกับฮีโมโกลบินครับทำให้เกิดอาการขาดออกซิเจนทุรนทุรายหมดสติและอาจเสียชีวิตได้ครับดังนั้นครับกระทรวงสาธารณสุขจึงแนะนำครับให้เราปรุง หน่อไม้สดครับหรือว่านำหน่อไม้ไปดองซึ่งผ่านการต้มแล้วก็ทำให้เรารับประทานแล้วก็ทำเป็นเมนูต่างๆได้อย่างสบายใจครับผม เจ็ดมันสำปะหลังครับเราต้องไปผ่านความร้อนเอาไปต้มเพื่อกำจัดสาร ไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์ครับสารตัวนี้จะอยู่ในมันสำปะหลัง ซึ่งนะครับหากรับประทานมันสำปะหลังดิบรากใบอาจมีพิษให้ถึงตายได้เพราะว่ามันมีพิษจะไปขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจและทางเดินโลหิตครับทำให้เราหายใจไม่ออกก็คือออกซิเจนน่ะจะเข้าสู่เซลล์สมองได้น้อยลงหรืออาการแบบเบาๆก็อาจเกิดการเวียนศีรษะปวดหัว ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนหรือถึงขั้นอุจจาระรั่วเลยครับแนะนำให้ปรุงสุกจะดีกว่าครับผม แปดผักขมครับเป็นผักที่ ป๊อปอายครับชอบทานครับทานแล้วก็จะแข็งแรงมีพลังครับอันนี้เป็นการ์ตูนนะครับผมแต่ผักขมมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราจริงๆครับแต่เราต้องผ่านความร้อนก่อนเพราะว่าในเจ้าผักขมครับมีกรด ออกซาลินครับมีฤทธิ์ที่ทำให้ลำไส้ของเราระคายเคืองแถมยังเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียม ซึ่งนะครับอาจจะทำให้เราเป็นโรคนิ่วในไตได้ครับผม จึงจำเป็นครับต้องผ่านความร้อนเพื่อกำจัดสารตัวนี้ไปก่อน ผมผักสุดท้ายครับคือเห็ดครับผมเราต้อง เอามา ปรุงผ่านความร้อนครับจะดีที่สุดเพราะว่าในเห็ดนะครับ ก็ มีสารนะครับ อากาลิทีนครับเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งครับเราครับจึงไม่ควรกินดิบแต่ถ้านำมาปรุงสุกครับสารอะคริลิทีนนะครับจะสลายไปเองครับ